พบกับโน้ตบุ๊กจอพับ จอพับตรงตามตัวอักษรเลยนะครับ Asus เปิดตัว ZenBook Forge OLED โน้ตบุ๊กจอพับขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ใช้งานได้หลากหลายโหมด พร้อมขับเคลื่อนด้วย Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ตัวล่าสุด จากการร่วมมือทั้ง Asus Intel และกลุ่มเทคโนโลยี บี โอ อี จนเกิดเป็น ZenBook Forge OLED โน้ตบุ๊กจอพับขนาดใหญ่ถึง สิบเจ็ด นิ้วตัวแรกของโลก ชูโรงด้วยหน้าจอสัมผัสแบบพับได้ พับกางเป็นกระดาษเลยนะครับทำให้ได้หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว สอง หน้าจอในร่างเดียว หรือใช้งานได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดคอมตั้งโต๊ะ ใช้งานร่วมกับคีย์บอร์ดและสายที่แถมมา โหมดโน้ตบุ๊ก โหมดแท็บเล็ต หรือใช้เป็นจอต่อขยายก็ยังได้ รายละเอียดสเปคก็มาพร้อม Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง กับการ์ดจอ Iris เอ็กซ์ อี RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า รองรับขนาดสูงสุด สิบหก กิก เอส เอส ดี ขนาดสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ จัดว่าเป็นสเปคที่แรงสวนทางกับความบางของตัวเครื่องไปพอสมควรเลยนะครับสำหรับราคานั้นยังไม่เผย แต่เชื่อว่าเกินแสนแน่ๆ เราดูราคาแบบเต็มๆได้ในช่วงกลางปีนี้จะวางขายนั่นเองครับ